โซลาร์เซลล์ดูดบ่
แม่น
อันนี้คือดอกบานชื่น
ค่ะ
ไซส์จิ๋วบ่
ค่ะ จะเป็นต้นเตี้ย
ไซส์ไซส์เล็กต้นเตี้ย
แคะเหรอมา
ต้นแคะ
พันธุ์ชื่นแคะมันจะเป็นเขาเรียกคนละพันธุ์เดียวนั่นแหละ แต่เขาเอามาเป็นตัวพ่อตัวแม่น่ะนะ
อ๋อ
เวลาผสมกันแล้วมันก็จะได้ต้นตัวแม่ แต่ดอกจะเป็นตัวพ่อ
อืม อันนี้เรามาดูชมสวนดอกบานชื่นเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
สีเดียวกันหมดเลย สีบานเย็น
สีชมพูอ่อน
สวยงามมาก ชมพูอ่อนๆออกบานเย็นบานเย็นเนาะ
ค่ะ
สวยงามที่สุด
เดินเลย
อยู่ในสวนดอกบานชื่นค่ะ โอ้ งามขนาดเลย ดงดอกไม้ อันนี้กำลังดูดเอาเกสรใช่ไหมพี่
ใช่
ดูดเอาเกสรเพื่อจะไปผสมกับ
อีกพันหนึ่ง
อีกพันหนึ่งให้มันมีหลายสีเบาะหรือจังใด
สีเดียว สีนี่แหละ
แต่เราจะดูดเอาเกสรไปใส่อีกฝั่งนั้นแล้วมันก็เป็นสวนดอกบานชื่นเหมือนกันอ๋องามมากเลยเด้อนี่ สวยงามที่สุดเลย
สีเลยปีก่อนปีกายปีก่อนสองปีหลังหั้นนะคนมาเบิ่งนี่นะจนมาพัฒนาชุมชนนะมีแม่นหมดบ่
อ๋อมา
เพิ่นออกมามันสิเป็นหลากสีได้สะเนาะแล้วก็ต้นสูงตัวพ่อน่ะ
อ๋อ
ต้นเพลงประมาณคานี่แหละแต่ว่ามันน่ะเป็นลายสี
แต่ละปีปลูกแต่ละสีไม่คือกันเนาะ
นี่คือกันได้
และก็แต่ละสวนเนาะ
แล้วแต่พันธุ์มัน อันนี้มันจะเป็นหนึ่งสองแปดแล้วแต่
อ๋อแล้วแต่ค่ะ
หนึ่งสองสามบ่อันตัวที่หลากสีนะอู้ผู้เรามาเห็นมีสะอ่อนนะมีแมนงามคนน่ะมาถ่ายรูปว่าซั่น
พันธุ์นี่นะเขาให้มาเลยเนาะ
ให้แล้วให้มา
เขาให้มา ไอ้ดินที่เราใช้ปลูกนี่ มันเป็นดิน
ดินเพาะกล้าของเพิ่นนั่นแหละ
ธรรมดานะ อ๋อ ดินของเขาใช่ไหม
ค่ะ เป็นปุ๋ยเป็นอะไรของเขาหมด
โอ
เราน่ะแค่ปลูก
้ โอ
กับผสม้ให้เขาแล้วก็ขายเม็ด
แล้วก็ต้องคุมด้วย
หักทุนให้เขาเลย
ต้องคุมด้วยผ้ายางเนาะ
เวลาได้มา ค่ะ
เพราะว่าป้องกันไม่ให้ไอศัตรูพืช
แล้วจะ
บ่ให้มีศัตรูพืชนะไอ้พวกหญ้าพวก
หญ้าจะขึ้น คุมหญ้าคุม
แมลงกลางมุ้งกลางมุ้งนะคะ นี่กลางมุ้งสีเขียวปลอดสาร อันนี้คือเครื่องดูดเกสร เราเอาไป ดูดตรงดอกไม้มันเลยเนาะพี่เนาะดูดตรงเกสรมันเลยเนาะจิ้ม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 ตามดอกไม้นะคะ เกสรดอกไม้ อืม ไม่มาเราก็ไม่รู้นะเนี่ยเทคนิค สวยงามมากเลย เพิ่งเคยมาชมครั้งแรกนะนี่ ดอกไม้งามๆแบบนี้เนี่ย สีหวานแหววมาก
ยังไม่ทันเฮายังตัวแม่เฮายังลายอยู่เฮาก็หักออกแล้วบัดนี้คะแนนมันขึ้นมามือเฮาก็ดูดได้อีก
อ๋อ เราดูดเกสรมันเนี่ยนะ
ตัดทิ่มตัดดอกเก่าทิ่ม
แล้วดูดเสร็จแล้วเราเอาไปใส่ไหน เอาไปใส่ตรงนั้นบ่
ตู้เย็นใส่ตู้เย็นไว้ก่อนยัง
เก็บไว้เก็บไว้
เออ ตัวแม่มันไม่ทันได้มีดอกเลยสะ
อ๋อ
ถ้าตัวแม่มันขึ้นดอกยังได้สมได้
อ๋อ มันจะมีกล่องเก็บเกสรมันไว้
ใส่ขวดแบนไว้
เก็บใส่กับ ขวดกระปุกไว้
อืมใส่กุกแบนไว้
อ๋อ มันจะเป็นยังไงอะมันจะเป็นเม็ดเล็กๆบ่มันจะเป็นละอองเล็กๆ
ละออง
โอ้ยอยู่น้ำลูสายฮะนะไม่มีเป็นฝุ่น
บ่
เป็นฝุ่นน่ะ
อ๋อ
ก็เหมือนในก็เหมือนว่าเกสรหมักหมักบวบเฮาอะล่ะ
อ๋อ แล้ววันนี้
เลิงๆอะนะ
เราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้
แม่น
และเก็บไว้ได้นานแค่ไหน เดือนหนึ่งสองเดือน
ได้ถ้าอยู่อย่างนั้นน่ะ
แล้วทีนี้เราก็ไปปล่อยใส่กับต้นที่มันพร้อมที่จะออกดอก
มันจะมีมันจะมีผู้กันน่ะนะนั่นๆๆมันจะมีผู้กัน
อืม
แล้วเราก็มาไอ้ไอ้จุบน้อยๆน่ะจุบน้อยๆแล้วก็ดีดๆออกแล้วมันมีสามารถหมกด้วยตาเป่าดอกเป็นฝอยได้ซะเนาะ
ใส่อันนั้นสิ
อืม อืม
ถ้าแม่นเฮาซื้อหลายมันก็สิหมดไหวเด้สะพุนน่ะซื้อน้อยๆดีดๆเอาละเฮาก็มาต้ายซื้อกับตัวแม่เลย เอาผู้กันปัดนะปัดไป
อ๋อ เพื่อที่จะให้มันเป็นดอก
แล้วก็ให้มีเม็ด
มัน ติดเม็ด
อ๋อติดเมล็ด
อืม ติดเมล็ด แล้วก็ขายเมล็ดเลย
อ๋อ
กว่าสิได้ขายก็ไม่ง่ายเพื่อสิมาตัด ตัดดอกดอกแก่ตัดขึ้นไปแล้วก็ไปเกะเอ็น แล้วก็มาพึ่งล้มไม่ได้พึ่งแดดดอก
อืม อ่า
แต่ก็ได้หลายอยู่ได้ว่ามีได้ผัด คือกันก็ขายยาสูบมันแหละเบาๆหนึ่งไปแล้วมันก็ได้หลายถ้ารวมกันนะ
อืม แล้วเขาให้กิโลเท่าไหร่อย่างนี้นะ
ไอ้นี่นะมันสิเป็นปีนี้มันแปดพันสามปีกายนี่นะกิโลละหมื่น้ห้าปีกายนี่แต่มันเอ็ดยาก
โอ กิโลละแปดพันสาม
หมดโซนนะได้เก้ากิโลคืนเอาปีกายนี่นะ
อ๋อ
แต่ปี
ไม่ได้ทำง่ายๆนะคะเนี่ย
อืมไม่ง่ายได้
การทำสวน
ไม่ได้ง่ายได้
ดอกไม้
ดอก
โอ้เขายัง
อันนี้รุ่นจิ๋ว
แยกดอกตัวผู้ตัวเมียอยู่
เล็กๆ
อืม
ออกมาแล้วสีเดียวกันไหมนี่รุ่นจิ๋วนี่
เดียวกันแบบนี้เลยเพราะมันเป็นรุ่นซอมซื่อๆ
อ๋อ ปลูกตัวนี้ก่อน แล้วก็มาปลูกตัว
มัน มันก็ต้องอันนั้น
นี้ทีหลัง
ไม่รู้ก็จะว่าเมื่อกี้นี่ไม่รู้เนาะจะว่าเมื่อกี้นี่จะว่าอย่างฮึ่งเมื่อกี้นี่
อ๋อ อย่างนี้เหรอ
นี่แหละนี่แหละ แบบนี้แหละ
แล้วเอาดอกใหญ่ๆนี่บอก
แมนดอกนี้ยังไม่มีนี่
นี่
ไม่มีเกสรเอาดอกที่มันมีก่อน
อ๋อ เอาดอกที่มันเหลืองๆนี่บ่
แม่นแล้วมันสิขึ้นมานำหลังนะคะแนงวะ
อ๋อ นี่ไง
ยังว่านะว่าได้ยินเสียงเอาหมด ทั้งไทยทั้งลาว
นี่ไง
ปิดหน้าก่อนจะเหรอ
นี่ไง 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 โอ้เราก็ทำเป็น
ให้ดูคนสวยคนเดียวคนนี้ไม่สวยปิดหน้าไว้ก่อน
โอ้
เป็นแหละเนาะมันไม่ได้ยาก
เย้
เรา
การเกษตรสวยงามมากเลย วิธีทำสวนดอกไม้ สาธิต สาธิต อ่า พอก่อนนะคะ
ค่ะปิดเลยค่ะ
ข้าวปิดเลยค่ะ มาเอาอีกที่บอกเกสรที่เราดูดเมื่อกี้นี่นะไหนดูดิ
ค่ะ หาก็ได้โคตรแบนหนึ่งอันนี้เลยที่จะค่อยดูดมักนะ
โอ้แล้วเราสะสมไว้
สะสม
สะสมไว้แล้วก็ไปเอาภูกันมา จิ้ม แล้วมันจะออกสียังบัดนี้พยายามไปก็ออกสีชมพูนี่เหรอ
อันที่นั่นบอก
เออ
อืมอ้อเป็นตัวพอ แต่ต้นจะได้ตัวแม่ได้สีสูงไม่ได้เต้แนวนี้
อ๋อ
อ๋อ
อืมจะได้ตัวแม่ต้นน่ะ
แล้วก็แต่ต้นสูง
ดอกจะเป็นดอกพ่อ
แต่ว่าดอกดอกดอกพ่อก็คือดอกชมพูนี้ใช่ไหม
แม่น
แต่เราต้องเอาเกสรนี้
ข้อยนึก ข้อย ข้อยนึกว่าเขาเป็นรูแบบนั้นเพราะว่าหยัง
ไปแต้มแต้มแต้ม
มันมีอันนั้นกองไว้มันจั่งใดมันก็หยดอยู่คือเก่ามันบ่พุ่ง
แต่ว่าต้องเก็บไว้เดือนหนึ่ง เพราะว่า ตัว
อืมมีพุ่งได้น้ำยศอันนี้ถ้าน้ำพุ่งเขาค่อยก็เคยใส่มาสิ
อืม
ตัวที่เราจะไปจิ้มนั้นยังไม่
ฉีดขึ้นมาเลย
แม่นๆๆๆ
โต
อืม
สมัยตะกี้เขาก็เหรียญลู่เนาะโอนานะเขาก็ใส่น้ำพุ่งละมาเฮือตะคอยนะ
อืม
อืม แม่นๆ
บัดแล้วบัดนี้เปลี่ยนมาเป็นน้ำยศบัดนี้ก็เลยคู่มือนี่ก็ใส่น้ำยศเลย
นี่คือท่อ
มันก็หยดอยู่ใต้นี่นะมันก็บ่ซึมไปไส
อืมแมนมื้อนี้ก็ซื้อแหละฮะ
เปิดน้ำมา
สามมื้อสามมื้อสี่มื้อซื้อเท่านึง
เปิดน้ำนี้มันก็จะออกทุกร่องเลยใช่ไหม
อ๋อ
นี่ไงสายน้ำท่อน้ำ
อ๋อเอาน้ำสระ
น้ำชาอันนี้น่ะเนาะ
อืม
ดูดซื้อเครื่องดูดน้ำมันเลย
น้ำต้องพร้อม
ดูดมาโลดตามสายไปขึ้นลงมากันเสื้อปุยเราค่อยก็เสื้อไป
อืมๆเข้าใจแล้ว
เจาะเลย
เออๆเพราะว่ามันดูด
เจาะแล้วก็
เวลามันดูดปุ๋ยดูดทั้งข้างบน ดูดทั้งข้างล่าง
อืม
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นั่นน่ะเจ้าออกไปเบิ่งมันเป็นสายอันน่ะเห็นบ่สายเกลือน่ะสายน้ำเกลือน่ะ
แม่นๆๆอ๋ออ๋อ อ๋อคือสายน้ำเกลืออ๋อเข้าใจแล้ว
เออก็มาเจาะหันเลยก็เซอแล้วก็เขาก็อัดไว้แล้วเอาเอาเล็กมาอัดไว้
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวนดอกไม้
ไปดูที่สวยๆค่ะ